ตำแหน่งชนะเลิศ การประกวดความงามสตรี ในงานต้อนรับและฉลองรัฐธรรมนูญเชียงใหม่ พุทธศักราช 2477 นางสาวเชียงใหม่คนแรกของโลก จึงได้อุบัติขึ้นอย่างสง่างาม ในปีพุทธศักราช 2477
ขอบคุณเต็กมันถ่ายภาพนะเจ้า สวัสดีเจ้า ข้าพเจ้า ฟองจันทร์ อินทขัต สมัญญานาม นางสาวเชียงใหม่คนแรก ตั้งแต่นั้นมา ข้าพเจ้าได้ตำแหน่งสตรีเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญ จึงได้เป็นนางสาวเจียงใหม่คนแรก ตลอดเวลา 9 ปีเป็นต้นมา ข้าพเจ้าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาบนเวทีอันทรงคุณค่าแห่งนี้ นำเรื่องราวของข้าพเจ้ามาถ่ายทอดให้อยู่บนเวทีตั้งแต่ช่วงวัยเยาว์จนบั้นปลายชีวิต บั้นปลายชีวิตของข้าพเจ้า อุทิศอาสาให้กับเหล่ากาชาด อุทิศตนเพื่อหวังว่าภายภาคหน้าจะเป็นบุญกุศลติดตัวไปตราบนานเท่านาน ข้าพเจ้าขอบคุณผู้จัดงานทุกคนที่ทำให้ข้าพเจ้าได้กลับมายืนและไม่ลืมนางสาวเชียงใหม่คนแรก สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากฝากทุกคนว่า เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ